สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็จะตอบคำถามนะครับหลายคนที่สงสัยเข้ามานะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามีงบประมาณในการลงทุนนะครับประมาณห้าล้านบาทขึ้นไปนะครับหรือประมาณห้าล้านบาทเลยเนาะเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับจากตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาชี้แจงให้เห็นนะครับว่าผลตอบแทนที่เราจะได้รับนะมาจากอะไรบ้างนะครับในการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะก็อันดับแรกนะครับผมอยากจะบอกว่า รายได้นะครับหรือว่าผลตอบแทนของหุ้นไทยนะครับ จะมีทั้งหมดสองรูปแบบด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ capital gain นะครับหรือในส่วนของเขาเรียกว่ากำไรจากหุ้นกำไรจากราคาอย่างเช่นสมมุติเราซื้อหุ้นสิบบาทนะครับมันวิ่งขึ้นไปสิบห้าบาทนะครับเราก็กำไรห้าบาทอะไรประมาณนี้เนาะอันดับแรกคือเรื่องของกำไรส่วนต่างของตลาดหุ้นนะครับสองคือในส่วนของเงินปันผล นะครับซึ่งตรงนี้เงินปันผลในตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะจ่ายให้ให้เรานะครับปีละประมาณ สองถึงสี่ ครั้ง นะครับจริงๆต้องบอกว่า หนึ่งถึงสี่ ครั้งเพราะว่ามันแล้วแต่บริษัทแต่ละบริษัทนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีนโยบายในการจ่ายทั้งหมดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งหรือสี่ครั้งต่อปีนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมต้องบอกว่าจ่ายอยู่ประมาณสองครั้งต่อปีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่จะทำการจ่ายปันผลกันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับรอบที่หนึ่งเนี่ยจะจ่ายช่วงประมาณเดือนกุมภาของทุกปีนะครับถึงประมาณพฤษภาแล้วแต่บริษัทนะครับสองจะจ่ายช่วงประมาณสิงหาถึง ตุลาหรือธันวาเนี่ยได้นะครับแต่ว่าหลักๆแล้วจะประมาณสิงหา กับกันยานะครับที่เป็นเมนเมนหลักๆนะครับแต่ว่า โดยเฉลี่ยอย่างเช่นสมมุติหุ้นตัวไหนจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ช่วงครึ่งปีแรกนะครับช่วงต้นปีเนี่ยเขาจะจ่ายอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลายปีจะจ่ายประมาณสัก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้ นะครับนั่นหมายความว่าช่วงที่จ่ายปันผลมากที่สุดคือช่วงต้นปีนะครับช่วงที่จ่ายปันผลน้อยหน่อยก็จะช่วงปลายปีนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาของการจ่ายปันผลเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปันผลเข้ามาเป็นรายเดือนนะครับมันจะปันเข้ามาเป็นเงินก้อนนะโอเคไหมหลายคนคิดว่าเฮ้ยเล่นหุ้นได้ปันผลเนี่ยได้เป็นรายเดือนผมไม่ใช่นะมันจะได้เป็นเงินก้อนแต่ว่าพอเราเอาได้เงินก้อนมาปุ๊บเรามาหารเฉลี่ยรายเดือนเนี่ยมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องของประเภทของผลตอบแทนที่มาจากตลาดหุ้นไทยนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าแล้วไอตัวที่เรียกว่าเงินปันผลเนี่ยนะครับ เวลาคิดมันคิดยังไงถ้าเราสมมุติเรามีงบลงทุนห้าล้านบาทนะครับ นะปันผล average ของตลาดหุ้นไทยณปัจจุบันต้องบอกในเวลานี้นะครับในเวลานี้คือตอนช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมมองว่าอยู่ประมาณสักตีว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นหมายความว่าเราเอาห้าล้านครับคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็คือเราจะได้ปันผลเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท ต่อปีนะครับก็จะมีหักภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นั่นหมายความเบ็ดเสร็จแล้วเราจะได้อยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ต่อปีโอเคไหมอันนี้คือเงินปันผลส่วนแรกอันนี้ผมหมายถึงว่าปีแรกนะครับ คือปีแรกนะ แต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับนะครับขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัท ขึ้นอยู่กับหุ้นที่เราเข้าไปเลือกลงทุนด้วยนะครับว่ามันจะจ่ายปันผลสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ ปันผลของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมักเติบโตขึ้นนะครับ ถ้าบริษัทกลับมาดีนะครับ เศรษฐกิจกลับมาดีทุกอย่างกลับมาดีเนี่ย มันจะกลับมาดีขึ้นนะครับ โดยอัตราการเติบโตเฉลี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณ ห้า ปี ถ้าเราถือหุ้นได้ประมาณ ห้า ปีขึ้นไป ปันผลจะโตขึ้นประมาณ สามถึงห้า เท่า นะครับ แล้วถ้าเราถือหุ้นได้ประมาณสัก สิบ ปี ปันผลจะโตขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ เท่า นะครับ แล้วแต่บริษัท ห้าถึงสิบ เท่าหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ นะครับ โดยประมาณนะ อันนี้ต้องขึ้นบอกว่าขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราเข้าไปเลือกลงทุนด้วยนะครับ โอเคนะ อันนี้พอเห็นภาพเนาะว่าลงทุน ห้า ล้านบาทจะได้อะไรบ้างนะครับ มาถึงเรื่องถัดมาครับ ก็คือเรื่องของ capital gain อ่า ทีนี้ capital gain ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะ หรือว่ากำไรส่วนต่างของราคาหุ้นเนี่ยจะเติบโตประมาณปีละเท่าไหร่ ต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ หรือ average นะครับของ เอ่อการเติบโตของของหุ้นไทยนะครับ จะโตอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเอาเป็น minimum แล้วกันนะ ผมใช้คำว่า minimum คือขั้นต่ำ นะครับ จะอยู่ประมาณเนี้ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าช่วงเศรษฐกิจดีๆ ช่วงที่มันกลับมาดีๆ ช่วงที่มันบูมอ่ะ คือหุ้นไทยอ่ะครับ มันไม่ได้โตขึ้นเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะ หมายความว่ามันไม่ใช่บวกแปด บวกแปด บวกแปด ไปทุกปี ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ไปทุกปีนะ ไม่ใช่นะครับ มันจะเติบโตเป็นลักษณะของ exponential หรือว่าเป็นเหมือนกับหุ้นแบบเป็นกราฟแบบพุ่งพุ่งทะยานนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตรงนี้คือช่วงเวลานะ ยิ่งเวลาผ่านไปนานแรกๆเนี่ยมันอาจจะแบบประมาณนี้ คือเหมือนกับค่อยๆขึ้นนะนึกออกไหม แต่พอไปถึงจุดหนึ่งที่มันพีคมากๆอะครับ กราฟมันจะพุ่งอย่างนี้เลยนะ มันจะพุ่งชันแบบนี้เลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราลงทุนมาตรงนี้อ่ะ let's say ว่าประมาณสักสามปี ห้าปีก็ได้ สามปี ห้าปีนะครับ เราอาจจะบวกประมาณเนี่ยประมาณครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอยู่แถวนี้แล้วแต่นะครับ แต่พอถึงจุดพีคนะครับ แล้วเป็นรอบใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยจริงๆนะครับ ช่วงนี้มันจะโตแบบมหาศาลมาก ซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นภายในหนึ่งปี โตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ หรือบางทีอาจจะบวกไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ขึ้นอยู่กับแล้ว ขึ้นอยู่กับหุ้นที่เราเข้าไปเลือกลงทุน พอเห็นภาพไหม แต่มันจะเป็นโมเดลแบบนี้คือ สาม ปีแรกมันจะไม่ค่อยไปไหนครับ มันจะเติบโตค่อยๆแบบเหมือนคลานเป็นเต่าอะ แต่พอถึงจุดที่มันคัดกันนะครับ มันจะพุ่งทะยานขึ้นไปเลย แล้วก็จบรอบแล้วก็ร่วงลงมาใหม่ เพราะฉะนั้นหุ้นไทยจะเล่นกันเป็นรอบประมาณสัก สิบ ปีนะครับ โดยเฉลี่ยผมเอาแบบมินิมัมก่อนขั้นต่ำว่าอยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมปันผลนะ โอเคไหม นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาแปด เอาตีว่าตัวเลขง่ายๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปรวมปันผลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำนะครับ ในช่วงที่ตลาดไม่ดี แต่ถ้าตลาดดีจะมากกว่านี้สูงมากนะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าถามผมในปัจจุบันแล้วสถานการณ์ปัจจุบันล่ะผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับปันผลเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นหมายความว่าถ้ามี ห้า ล้านก็ได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วน Capital Gain เนี่ยผมมองว่าจากปัจจุบันนี้นะจากมูลค่าหุ้นจากอะไรต่างๆจากหุ้นที่ผมคัดเลือกมาที่ผมมองเห็นว่ามันน่าลงทุนนะครับหุ้นเนี่ยยังมี upside หรือว่าสามารถเติบโตขึ้นได้มูลค่าเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในหุ้นที่ผมสนใจนะครับอยู่ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไม่รวมปันผลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสมมุติเราลงทุน ห้า ล้าน นะครับหลังจากนี้ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมหมายความว่าในประมาณ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านะ ไม่ใช่แบบภายในเวลาปีเดียวหรือสองปีนะครับไม่ใช่นะภายใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเวลาเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะกดลักษณะคือเอาห้าล้านเราก็กดบวกสองร้อยแล้วก็กดเราก็กดเปอร์เซ็นต์ห้าล้าน บวก สองร้อย เปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ามันสามารถเติบโตขึ้นไปได้ถึงประมาณสิบห้าล้านบาท นะครับอันนี้คือมูลค่าพอร์ต นะครับหรือตรงเนี้ยเรียกว่าบวกประมาณสิบล้านแล้วกัน นะครับไม่รวมกับปันผลอีกปีละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำแต่ว่าในถามว่าในห้าปีสิบปีโตไหมโตคิดว่าปันผลโตแน่นอนนะครับนี่คือผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยเอาเป็นขั้นต่ำไว้ก่อนว่าสมมติ average gain เนี่ยโตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนปันผลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราบวกไปเรื่อยๆห้าล้านนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นห้าล้านเจ็ดถูกไหมบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นประมาณหกล้านหกปีที่สองปีที่สาม เจ็ดล้านหกปีที่สี่ แปดล้านเจ็ด ปีที่ห้า สิบล้าน นะครับจากเงินห้าล้านห้าปีสามารถโตขึ้นไปประมาณสิบล้านได้ก็คือเฉลี่ยประมาณปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเห็นภาพไหม นะครับก็อยากจะบอกว่านี่คือเกมของตลาดหุ้นไทยที่ผมมองนะแล้วผมอยากจะบอกว่ามันอันนี้คือแค่ช่วงเวลาปลายปีนี้นะครับถ้าเราเริ่มลงทุนตอนนี้นะแต่ถ้าแบบเรารอเวลาผ่านไปแล้วเราค่อยมาลงทุนนะปันผลเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยอาจจะลดลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วยที่เราเข้ามาลงทุนเร็วช้าขนาดไหนนะครับโอกาสในตลาดหุ้นมีนะครับแต่ว่ามันจะมีในในในกลุ่มที่เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปนะครับแล้วบางช่วงเวลามันอาจจะเป็นช่วงที่ลงทุนไม่ได้ก็ได้นะครับอย่างบางปีผมก็ไม่ได้ซื้อหุ้นเลยเพราะว่าหุ้นมันไม่ได้น่าลงทุนนึกออกไหมเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นแทนนะครับมันก็ต้องแบบเราเข้าใจเกมว่าเราจะวางเงินในตลาดหุ้นในเวลาไหนแล้วเราเราจะเหมาะสมมากที่สุดซึ่งถามผมณปัจจุบันนี้ผมมองว่าเหมาะเพราะอะไรหนึ่งปันผล average อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากนะโดย average แล้วนะครับสองคือ ผลตอบแทนหรือว่า upside ของหุ้นที่ผมประเมินมูลค่าณวันนี้ยังมีสูงถึงอีกประมาณเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเติบโตขึ้นไปได้แต่ถ้าช่วงแบบปีที่ผ่านมาเนี้ยอย่างช่วงปี สองพันยี่สิบเนี่ยผมมองว่า upside ตอนนั้นน่ะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยห้าสิบเลยนะแต่วันนี้พอหุ้นมันเริ่มขึ้นถูกไหม upside มันก็เริ่ม drop ลงมาเพราะอะไรเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นไงหุ้นที่ดีราคามันเพิ่มขึ้นแต่มันยังไม่ได้เต็มมูลค่ามันยังคง under value อยู่ถ้าถามผมในช่วงเวลาปีนี้ผมมองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับมันยังไม่ใช่เวลาของการเก็บเกี่ยวหรือจะขายหุ้นออกมานึกออกปะมันคือช่วงเวลาของการลงทุน แล้วหวังผลว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้ามันจะออกดอกออกผล ต้นกล้าที่เราปลูกในวันนี้จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคตนะครับที่จะกลับมาเลี้ยงเราได้ เหมือนกับฤดูของการหว่านเมล็ดพันธุ์ ฤดูของการลงทุนเนี่ยมันคือช่วงเวลาปี สอง ปีนี้ครับนะครับปีนี้กับปีหน้านะแต่ผมมองว่าปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยการลงทุนจะเริ่มยากขึ้น ยากขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจจะลงทุนไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของตลาดหุ้นไทยมาแล้ว เราอย่าพลาดรอบนี้กัน เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้เราจะเห็นอีกทีประมาณแบบ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเลยนะครับโอเคเนาะ ก็อยากจะเอามาคุยตรงนี้ให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีงบลงทุนประมาณสัก ห้า ล้านบาทเนี่ยจะได้ผลตอบแทนอะไรบ้างจากตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม ไอ ซี บี Plus นะครับก็เหมาะนะสำหรับคนที่มีงบประมาณในการลงทุนเนี่ยขั้นต่ำที่ ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะครับโดยที่ผมจะทำการเป็นโค้ชส่วนตัวแบบ วี ไอ พี ให้กับพวกเรานะครับในด้านของการลงทุนนะครับแล้วก็จะทำการคัดหุ้นปันผลที่เหมาะสมในการลงทุนที่เป็นหุ้นที่ตีนเขานะครับไม่อยู่ปลายเขาไม่อยู่ยอดเขา โอกาสที่คุณเข้าลงทุนในหุ้นเหล่านี้จะติดดอยเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผมจะทำการคัดหุ้นให้แบบอัตโนมัตินะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย หุ้นมันจะน่าลงทุนเปลี่ยนกลุ่มไปจากจากวันนี้นะผมมองว่าใน story ของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยมันจะเปลี่ยนกลุ่มเล่นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากคือเราต้องรู้ว่าเราต้องเข้าใจมากๆว่าหุ้นกลุ่มไหนที่เป็นหุ้นที่ under value ที่เราควรจะเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาก่อนหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าคอร์สนี้จะมีวิดีโอในการปรับพื้นฐานในการลงทุน เพื่อจูนการลงทุนของพวกเราเนี่ยให้ตรงแนวกันนะครับว่าเราจะลงทุนยังไงให้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอนะครับอัปเดต next plan นะครับให้กับพวกเราทุกต้นเดือนนะครับว่าในแล้วเดือนเนี่ยที่ผมมองในการลงทุนเนี่ยผมมองการลงทุนเป็นแบบไหนบ้าง วางแผนการลงทุนยังไงบ้างนะครับมีกลยุทธ์ในการดีไซน์พอร์ตการลงทุนอย่างไรนะครับที่จะทำให้พอร์ตลงทุนเราปลอดภัย ช่วงเวลาไหนเราควรจะถือหุ้นเท่าไหร่ถือเงินสดเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับจะมีการแนะนำให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีไฟล์ที่เป็นการวิเคราะห์คุณภาพหุ้นนะครับทั้งหมดกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนะครับโดยแยกเป็นเกรดให้พวกเราเห็นเลยนะครับว่าหุ้นตัวไหนเป็นเกรด A เกรด B เกรด C เกรด F นะครับอธิบายละเอียดครบทุกอย่างนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ใน ไอ ซี Plus เนี่ยจะได้สิทธิ์นะครับในการเข้า Zoom Meeting Group กับผมแบบส่วนตัวนะครับมีคำถามอะไรจะคุยกันผ่าน Zoom เลยนะครับคุยกันแบบสดๆเลยนะครับก็เดือนละหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าถ้าบางเดือนอาจจะไม่ได้จัด Zoom Meeting นะก็จะมีเป็นคลิปพิเศษคลิปวิดีโอพิเศษนะครับที่จะมาเล่าข้อมูลต่างๆให้พวกเราฟังนะครับรวมถึงในคอร์ส ไอ ซี บี Plus นะครับผมจะทำการ consult แบบส่วนตัว คือพวกเราสามารถ คิว แอนด์ เอ สอบถามอะไรผมได้ตลอดเวลานะครับนะมีคำถามอะไรคุยกันได้ส่วนตัวเลยโทรคุยก็ได้หรือไลน์คุยก็ได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคอร์สนี้จะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณขั้นต่ำประมาณ ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มค่ากับการเข้ามาในคอร์สนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่สมัครเข้ามาในคอร์ส ไอ ซี Plus ในปีนี้นะครับยังเป็น rate พิเศษอยู่นะครับเพราะว่าปีหน้าจะมีการปรับ rate ขึ้นนะครับคนที่สมัครภายในปีนี้ ยังคงได้ rate เดิม แต่ใครที่จะสมัครในปีหน้าจะเป็น rate ใหม่แล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็โทรมาคุยกับผมก่อนนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับแล้วก็หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Shopkrabb นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับว่ารายละเอียดคอร์ส ไอ ซี Plus เป็นไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะต้องทำการประเมินให้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะเหมาะเข้าคอร์สมากน้อยขนาดเพราะว่าแนวทางการลงทุนของผมเนี่ยจะเน้นการลงทุนระยะยาวนะครับเพื่อสร้างพอร์ตปันผลให้เติบโตในอนาคตจริงๆนะครับเพื่อวางแผนทางการเงินนะครับไปสู่การเกษียณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเนาะก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับตอนนี้มีคลิปที่เกี่ยวกับหุ้นปันผลที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนเนี่ยที่ผมทำออกมาเนี่ยตอนนี้น่าจะมากกว่าร้อย อี พี แล้วนะครับไปย้อนดูกันได้เลยนะครับเข้าไปที่ช่อง YouTube ก็ได้ครับ Shopkrabb นะครับเราไป search ดูเลยนะครับมี อี พี แบบเพียบนะครับมีข้อมูลต่างๆมากมายหลายคนนะครับเพียงแค่ได้ดูคลิปเหล่านั้นนะครับที่อยู่ใน YouTube เนี่ยก็สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีในการลงทุนนะครับลงทุนได้อย่างปลอดภัยพอสมควรแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วรับรองครับว่าเดี๋ยวผมจะทำความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านการลงทุนเนี่ยมาแชร์ให้พวกเราฟังอีกมากมายอย่างแน่นอนก็พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ